ก็หนึ่งสองสามสี่นะครับ ผมจะทดลองใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับมะพร้าวนะครับ นี่ครับ ผมราดลงไปเลยครับ นี่นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ทดลองก่อนประมาณแก้วหนึ่ง เดี๋ยวเราก็มาติดตามผลงานกันครับ นั่นคือต้นที่เราไม่ได้ใส่นี่คือต้นที่เราใส่นะครับต้นที่หนึ่งนับจากทางนู้นมานะครับ หนึ่งสองสามสี่ต้นที่สี่ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ เป็นยังไง ไร่ภูอ่าวน้อยครับวันนี้ไร่ภูอ่าวน้อย ก็มาติดตามผลงานที่ทดลองได้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์ แสงนะครับ กับมะพร้าวนะครับ ก็ คลิป ที่เราได้ทำไว้ก่อนหน้านี้คือการที่เราใส่ นี่คือเรามามาติดตามผลนะครับ ก็ดูนะครับ ก็อยู่ต้นนั้นถ้านับนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ นี่คือต้นที่สี่นะครับ ถ้าเพื่อนกลับไปดูคลิป ก่อนหน้าที่ก่อนที่ผมใส่นะครับ สองใบทางนี้จะไม่ใหญ่นะครับ นี่เห็นไหมก็คือว่าเราเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปประมาณครึ่งขวด ก็ถือว่าไม่มีอันตรายและไม่มีโทษกับมะพร้าวทำให้มะพร้าวมียอดพุ่งนะครับ ดูนะครับนี่ครับ นี่นะครับ มียอดพุ่งขึ้นมานะครับ มียอดการเพื่อนดูต้นคลิปเนี่ย วินาทีที่หนึ่งสองเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่า จะมีแค่สองใบเนี่ยเป็นใบหลัก แต่พอเราใช้ไป เจ็ดวัน ประมาณ สิบ สิบวัน ผมไม่ถ่ายเจ็ดวันนี้ผมถ่ายสิบวันแล้ว วันสิบวันครับ ก็มีการแตกและมีการ แทงยอดขึ้นมากับมะพร้าวนะครับ ก็ถือว่าการ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับมะพร้าวไม่เป็นโทษไม่เป็นอันตราย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คือว่าเขาก็ได้แทงยอดแทงอะไรขึ้นมากับมะพร้าวที่เพิ่งปลูกนะครับ ประมาณสามสองหนึ่งเดือนนะครับ เพิ่งปลูกแซมแซมไว้นะครับ เราก็ มาลองใช้ทดลองใช้ดูว่ามีโทษไหม ก็คือว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เขาจะมีหน้าที่เข้าไปช่วยให้พืชได้กินอาหารที่อยู่ในดินนะครับ กับข้อมูลที่อาจารย์ก็ให้มากันครับ คือนั้นเราก็ทดลองใช้ เราคิดว่าในดินของเรามีธาตุอาหารที่สมบูรณ์เราก็เลย ได้ใช้ไป แล้วก็เราก็จะรู้ว่าผลกริยาตอบกับสนองกับมะพร้าวที่ว่าเพิ่งปลูกได้ประมาณเดือนเป็นยังไง ก็ถือว่าเขาก็ไม่เป็นโทษไม่เป็นภัย แล้วก็ไม่มีอะไรก็เขียวขึ้น แล้วก็มีใบแตกขึ้นมาใบใหญ่สองใบนะครับ แล้วก็เนี่ยก็คือใบที่เรา มันมีทั้งหมดหก หกใบ เพื่อนๆจะดูคลิปนำได้เลย เพราะนี้ก็ไม่ตัดต่ออะไรก็ตัดต่อมา สิบหก สิบวัน นั่นหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ เราก็ดูว่าเขาก็มีความ มีการแทงยอดขึ้นมานะครับเนี่ย นี่นะเห็นไหมครับแทงยอดขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็มีพุ่งขึ้นมา พุ่งขึ้นมาคือพุ่งขึ้นมาคือว่าชัดเจนว่าพุ่งขึ้นมา ก็คือว่าไม่เป็นโทษก็เอาภาพมาฝากกันว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ มะพร้าวนะครับ ก็โอเคครับผ่านนะครับ ก็ใช้ได้ครับ แต่พื้นฐานการใช้จุลินจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่คือว่า เขาจะเป็นหน้าที่ที่เข้าไปทำ พวกฟอสเฟตที่อยู่ในดินอะไปช่วยระเบิดให้มันพืชได้กินนะครับ หรือว่าสารอาหารที่ว่าที่ว่าพืชไม่สามารถ กินได้นะครับ เขาก็จะช่วยให้พืชกินได้นะครับ ก็เอาภาพมาฝากฝากกันโดย ไร่ภูอ่าวน้อยครับถ้าคลิปเป็นประโยชน์ก็ช่วยติดตามเราก็จะทดลองสิ่งต่างๆกับพืชโดยการใช้ฮอร์โมนและจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ เพื่อว่าเป็นความรู้และเป็นเพื่อนเพื่อนที่ยังไม่ได้ปลูกจะได้ จะจะได้ทำถูกหรือว่าเพื่อนที่ยังไม่ได้ทำก็จะได้ทำผมก็เป็นแปลงทดลองให้เล็กๆน้อยๆก็แบ่งปันกันไปครับก็ถือว่า ก็ไม่เป็นโทษอะไรก็ดีครับ ครับ ก็เอาภาพมาฝากกันโดยภูน้อยแล้วก็สับปะรดสังเคราะห์แสง